สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะรอบที่ผ่านมาดูว่าได้อะไรบ้างนะคะ นี่ได้นะฮะ <coughs> ได้อะไรบ้างดูเอาเองนะทุกคน <laughs> คนอย่าเรียกได้ไหมหนูเห็นแล้ว
สลับร้านได้
เขาทำได้ยังไงก็ไม่รู้
ตู้ไปรษณีย์แดง ตู้ไปรษณีย์แดง
รอบต่อไป <laughs> มารอบต่อไปทุกคน จิบน้ำอยู่ หิวหิว มา ตอนนี้ขณะนี้เวลา 11:32 นาทีทุกคน ดูหนูเดินไปเท่าไหร่แล้วหนูเดินไปเดินมา มา ถ้าว่างเราก็มาลงคลิปให้นะ ถ้าไม่ว่างก็คือเราไม่ได้ลงมา ไม่ได้มาลงคลิปให้นะคะ วินในนี้แหละค่ะทุกคน แก้ววินให้แล้วนะฮะ มี10ก็ต้องมี70เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ เอ๊ะ05อยู่ไหนอ่ะ หุ้นเหนือสิ่งอื่นใดไม่ได้นะคะ จะขาด212นี่ไม่ได้นะทุกคน 65กันหน่อยนะฮะ3401นะ นี่นะทุกคน3อ๋อนี่ทุกคน พี่ทำไมเขาจะกลางถนนอะ
ปล่อยมัน เดี๋ยวก็เอาไป ไปรถว่าไอ้นั่นไอ้แขกสกปรกใช่ ใช่ จอดในผมก็จบแล้ว จอดไม่ทุเรศ ขวางทางเขาเลยทีนี้ปิดแล้ว เอาบีบเลยจอดไม่ทุเรศจัด
อ่ะ ติดโด
จอดที่กลางถนนเลย
36จ้า36จ้า36จ้า อ่ะนี่ทุกคน นี่อะไร เดี๋ยวเด่นให้
บอกหายสักเก้าหางเลย
ถ้าไปแค่3กับ4 32 36 39 40 43 47 32 36 39 40 43 47ถ้าจะไปแค่3กับ4นะคะสำหรับนี่ อ่ะประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ นะครับกว่าจะเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้แหละไปแค่นี้นะคะทุกคนอ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ